นี่กล่องใครอ่ะ
ลงแล้วนะ
นี่กล่องใคร
โอเค
เออเอามาให้อยู่ ชอดหน่อย
นี่ไงการตกตีของเด็กภาคทิบดี
ตีตี
นี่กระโดดคาโอเท่านั้นไม่โม้เราจะชนะไปเลยอ่ะ ออกโซเล่อย่างนั้นนายเริ่มก่อนสินะนายต้องตายห่าเลยนะ ขอแค่ให้เปิดในที่ก้อนเดียว ขอแค่ก้อนเดียวเท่านั้น
ไม่มีทางหรอก
เฮ้ยพี่ยังไม่จ่ายไรทีพี่ก็ติดเท่าเดิมเนี่ย
ผมพี่ใหม่โอ้
มือหนึ่งครับ
เข้ามาเลย
ไปลงก่อน
ไม่ยอมอ้าวไม่ได้เลย อันนี้ไปรู้สึกว่า
ลง
อันนี้ไม่เกี่ยว
ไม่เสียเรื่องนะ
ตีแล้ว เอานี้เอาเละไปให้หมดหนึ่งสองสาม
ไม่มันเละเพื่อเพื่อเอาเข้าสู่ไหมเพื่อสแตน
ถ้ามึงเคยเจอ
แต่ถ้ามันสแตน
เคยเจอแฟนนี้
อยู่ก็ไม่ได้
ได้
ไม่เคยเจอชิรายูกิ
สิบสี่ถ้าฮิตจะหาตัวหนีเบรกได้
ใครบอก
สี่
ทางร้าน
เจ็บใจ
ใช่เหรอ
เออไอ้คนไม่ได้
สิบสี่
อ่า
ขอห้าพัน
มันบอกเละ เละเละ
มันบอกเพื่อสแตนเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เพื่อสแตนเลยเพื่อสแตน
นี่มีรีไทาย
ฮะ
นี่มีรีไทายไหมครับ
รีไทายคือ
รีไทาย
มาเลยไปแข่งเบสที่นั่น
เนี่ย
ได้ก็ได้
ไม่อ๋อไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีครับ
สามที่นะ
ตายอย่างนี้เลยเหรอ
ได้ไหมไม่ได้
ไม่ดียังไม่ดี
เอาง่ายๆ
อ่าเก้าพัน
มันก็สามที่อยู่เดียวจะได้
พี่หมอ
นั่นเชื่อว่า
ถ้าเทิร์นแรกแล้วเลสได้หลายใบใช่ไหม
ได้ได้ได้
เออเห็นไหมบอกเลย
ไป
ทางกูเชียร์นะ
เออ
สิบเอ็ดแรง
สิบเอ็ดแวน
ยี่สิบกูจำได้อยู่
อ่ะปล่อย
การไปอ่ะเรา เฮ้ยไม่ใช่ว่ะนี่การมันทุกไปพลังชีวิตเรากลายเป็น ยี่สิบสองเฮ้ยสิบสองได้เจอ
ไลท์สไตล์
จั่วสอง
เออเก่ง
ไฮเปอร์ก้อน
กูไม่ชาร์จด้วย
กลัวมันตกจังเลย
ไฟนอลเฟส
สามสี่
เออสี่
สองสามสี่ไม่ตายเป็นไง เด้อ
แบ็คคอ
ไม่ชาร์จ
มีขาตั้งกล้องไหม อะไร
ขาตั้งคนถือกล้องไหม
ไม่ชาร์จไม่ชาร์จ
อะไรนี่คือแมตช์ชิงแชมป์ประเทศไทยเหรอ
ใช่ไหมล่ะ
อ๋อ ชนะคือเป็นแชมป์
สีนี้คือทั้งหมดไม่มีมือก็จบไม่นี่มีนี้เลยอยู่
ดูน่ากลัวจังพลังติดลบนี่
ใช่มันสุดยอด
โอ้โหตัวนี้
อันนี้บอกว่ามี monster ชื่อเหมือนลงมา การนั้นจะบวกสองพันและตีแถวหลังได้ อันนี้ถอด soul
เท่ยังวะ
ถอด soul ยกขึ้นมือเปิดสามพอหนึ่งหนึ่งสองสาม
กูอยากทำมั่งกูมีเชลแดง
มุราโมนะ
โมเกต
เอาไปเลยไว้
ใช่ไหม แล้วยิ่งเป็นลบพลัง
โอเคสอง
ไม่ไม่ไม่อันนี้ยังทำไม่ได้ แล้วมันต้องเก็บอะไรเข้าเข้าไปก่อน
เอามอนสเตอร์ไม้ตายหนึ่งใบเข้าใจก่อน
ยังไม่ได้ยังไม่ได้กลับไปก่อน
ซ้ายซ้ายขวาตีไม่ได้แต่มันไม่ได้อยู่แล้ว
เออกูไม่เล่นอยู่แล้วเอาไป
เอาไว้ฝั่งนี้
เฮ้ยไม่ตี
เออมาแล้วเออได้พอดีเลย
อยากให้ผมได้ดี
สายนี้ฟูจ่ายเยอะไหมครับ
สิบเอ็ดตีแถวหลังได้
ไม่เยอะ
อาเกตด้วย
ชิรากิหาง่าย
เอามาเอาไปสองโซเลยอ่ะ
มันดูแตกอะ
เอาเกตลงด้วย
ลง
แล้วก็
ลงสิบเอ็ดตีแถวหลังได้
คุณอยากอยากได้อะไรนี่
ผ่านเลย
เดี๋ยวเลย
อ่าอันนี้ก่อน
เก้า
อะไรวะ
สามที่ทั้งสนาม
สามไม่โดนผ่านเลย
ออกไปนะเก้าเก้า
ยิงสามไลท์
อ่าไม่นี่ลดสอง
ไม่ไม่มันไม่ยิงไลท์ตัวนี้ตัวนี้
สิบเอ็ดตี
อ๋อโอเคลดลดหนึ่งใช่ไหม
ลดหนึ่งได้กี่
ไปผมกันไปผมกันไปผมกันจะไปได้
จากความสามารถหรือการโจมตี
ตีสิบเอ็ดถ้าไม่ฮิตถ้าไม่ฮิตจะหาชื่อเหมือนแวนคอเข้ามาสนามได้
ความสามารถนี้แค่แค่ความสามารถ
ตึงเงา
แต่ถ้าแต่ถ้าผมจะไปบน
ก็ไอ้พวกนี้ไปแต่อโรล่ายังอยู่
พี่ยังผสมตึงเงามาใช่ไหม
ใช่ใช่
มันจะไปหมดถ้ามันจะไปผมกันอะไรจะ
ไม่ไม่บอกแล้วว่า
ถ้าไม่ฮิตนะถ้าฮิตไม่มีอะไร
ไปที่นะ
โอเค
อะไรคือลำเลย
จอมเวท
เราบอกว่าจากคือ
แวนสองหมื่นหก
แล้วก็
พีจี
ลำจอมเวท
โอเคสามได้
ความสามารถ
หนึ่ง
ใจหนึ่งกีดแม่
สองสามสแตน
อ่า
สแตนสแตนนี้
ไม่ไปหมด
เริ่ม
เดี๋ยวนี้จะกลับเข้ากอง
สาม
สิบสี่ถ้าฮิตจะหาเกรดสามได้ หาขึ้นมือเฉยๆ retire ตัวเองนะ
อ่าปล่อยครับ
โอเคสาม retire
เลขสาม
หา limit break ขึ้นมือตีสิบหกถ้าฮิตจะหามีเกรดอยู่
ปล่อยครับ
ไม่ไปก็ไม่ไปแต่แต่ลงดอก
ที่เลยเหรอ
สี่
ตอนนี้ก็จะโซกาไปไป
ไม่ดิ
เพราะผมไม่ได้บอก
ห้าเพราะว่ามันมี Impact มอนลงมาสามครั้ง
เปิดได้ชิรานิฮาเลยนะ
เดียวผมพี่ก็โตผมกับตายเลยนะ
โอเค
บอบอ
เก้า
สามที่ทั้งสนาม
ฮะเห็นไหมล่ะกูเท่ว่ะเอามาเลสแล้วกัน
อยากยื้อก็ยื้อดิ
ที่ไหนขายนะเตรียมค้น
นี่มือกี่ใบครับ
มือห้าใบหกใบ
ถ้าถามว่าเกียร์ได้เปรียบตรงไหนอะมันเตะคีรากลับได้
เรียนความไม่น่าต่อ
ขอนับกองหน่อย
ถ้ามึงคิดว่าตี
สี่หก
แจ็ค
แปด
นั่นนะ
เป็นไรเซต้า
ก็ได้อยู่เลย
เตะตัวหลัง
เดี๋ยวนี้เหรอ
มาดีลดสี่หน่วยเลยนะพี่
ตีใส่พี่สาม
เกมหนึ่งไว้ขุดบอล อิมแพคเอ่ออิมแพคหนึ่งใบ
ตัวเองกับ ตัวในดรอปหนึ่งใบ เดี๋ยวจน
ดับโป้ใส่พี่
อืม
เฮ้ยเดี๋ยว ไม่ได้ไม่ได้กูอิมแพคไปนะ
ไปให้หมด
สิบเอ็ดเรือ
เป็นเดีย
รัฐบาลหนึ่ง อยู่สามใบบน
เอาไปนี้ขึ้น
หนึ่ง
อืม
โอ้
อันนี้มีกี่ใบนะ
ยไม่นะ
สอง
สองโอเค
ถามเลย
ไว้ใต้กล่องหรือสับกล่อง
ดับโป้
ตายตายตาย
ใต้กล่อง
ดับโป้สาม
ลดลดความเสียหาย ยกเลิกการโจมตี
สิบเอ็ดแวนครับ
สอง
มีคอร์เบิ้ลใช่ไหม
กูจะดูความพินาศมึงต่อ
เฮ้ยแปดหน่วย
อันนี้
หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองแล้วก็โล่
สามหมื่นสามครับ คาตบัสหนึ่ง
แต่ว่าหยิบไม่ได้
อ๋อ
ผ่านไหม
พัน
ดูห้าใบบน
อืม
คอสี่นะ
อันนี้เปิดเปิดตัวเองหนึ่งใบพอมาสี่ใบ
โอเค
ก็มันความสามารถไม่ถูกยกเลิกมึงเข้าใจกันมันก็ก็เหมือนดำอ่ะ
ไม่เกินสี่ใบ
ไอ้รำที่ว่ายกเลิกความสามารถอะไรว่าที่มันตีอ่ะ ที่ต่อสู้กันอ่ะ ดำ
อ๋อ
ข้อสองใช่ไหม
ครับ
ไม่กลับไม่กลับ
นะ
เออตามได้
ไฟนอลเฟส
ถามดิ
อืม
โอเค
ก็มันบอกความสามารถไม่ถูกยกเลิกความสามารถ
อันนี้ยาโซจน
นี้มีสามใบโอเค
มี มียัง
อันนี้เรียกการเพิ่มอีกสองพัน
เออ เด็กลาก
กดเทคไหม
พลังเท่าไหร่เบิ่ม
อันนี้
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดครับ
ใช่ถ้ามีหน่วยสิบสาม
เออ
อ่าไม่ถ้าถ้ามันตีฮิตถ้ามันตีฮิต
อ๋อต้องตีเข้า
บอกว่าถ้าเมื่อการนี้โจมตีอยู่และทำลายสำเร็จนำการทำลายประตูของกองการคู่แข่งลงช่องดอกบอสสร้างความเสียหาย
กูเบื่อได้เหี้ยเจ็บหัวไหว
สาม
สามหน่วย
อืมอืม
ไม่ไม่มันเจ็บหัวแน่เลย
โอ้ยเหี้ยมือแม่งน้อยสัตว์ตีแม่งเลย
อืมโสดโสดนะพี่
จั่ว
เลด
เลดนี่ใช่ไหม
เยอะไปนิด
ถ้าไม่เลดนี่ไอ้นี่กระบึ้ม
ไปนิดหรอกไอ้เหี้ยเยอะเลย
เลดเลดเลย
อ่าเลด แล้วก็โมสาม
สไตล์ มีสองใบ
โอ้
ทุบทิ้งบัดดี้คอแต่มันบัดดี้คอไม่ได้แล้วกิวทำงาน
ชี้ได้คือลบ
โมเก้า โมเก้า
ลบห้าพัน
เออ
โอ๊ยโอ๊ย
เรียบร้อย
ลงท็อป
ชาร์จสามเกตอิมแพคทานฟอร์
ไปหมดกอง
เป็นไง กูไม่ได้เลย
ผมคือในแซ่
อืมอืม
อะไรใครถาม
การ์ดจั่วไม่ขึ้นเลย
ใครถาม
พี่ใหม่พี่ใหม่ไม่น่าเจิมเลยได้แต่เวทมนต์
อะไรอ่ะ
ได้แต่เวทมนต์
บอกแล้วเด็กมึงได้รับเลือกจากคาถาวิเศษไอ้เหี้ย
อืม
เมอร์ลินเมอร์ลินเป็นคนเลือก
เมอร์ลินเนี่ยเปะหัวคุณไปเรียบร้อยเลย
กูทายอะไรเป็นอันนั้นทุกทีไอ้เหี้ยพอเป็น
ตีเลีย
มา
เวทบับเดียวไอ้เหี้ยเวทจริงด้วย
ใครเริ่มก่อน เริ่มมาเลย
แล้วพี่เริ่มก่อน
โอเค
ลบห้าพันลบห้าพันขอกัดหมื่น
เนี่ยนะ เธอเล่นมาโม่เลยสุดๆกี่ใบวะพี่ใหม่ อยากลองทำแบบคอมโบเวอร์
เอ่อ
อ่
ปล่อย
ยี่สิบกว่า
ยี่สิบกว่าใช่ไหม
โอเค
น้องมีกองมีได้กี่ใบ
ขอห้าพัน
ห้าสิบ
โอเคมึงจะต้องเหลือสามสิบกูขอประกาศตอนนี้
โอเค
แน่ใจ
แวน
มึงจะต้องเหลือน้อยกว่าสามสิบ
ยี่สิบกว่ากว่าจำไม่ได้
ไม่ไม่กูโม้ไปงั้นแหละ
แวน ตีครับ
โอเคมือหรือกี่ใบ
เลือดสาม
เหลือสามสามได้ หนึ่ง สอง สาม stand
ไม่อะไรพี่
โอ้ย
พี่เริ่มก่อนเนาะโน่
ขอหมื่น
อ่า
ขอห้าพัน โอเค ขออีกห้าพัน
อันนี้เท่าไหร่
อันนี้ตีไม่ได้อันนี้ตีไม่ได้
อ๋ออันนี้ตีไม่ได้
โอเค อ่ะโอเคจบ turn กลับเข้าใต้กอง
ให้เธอให้หน้าฉีก
นี่ครับชิราหลังตีเท่าไหร่เมื่อกี้
ตะกี้นี้ trigger
อ๋อ
มันตัด trigger กัน เออมันลดห้าพัน
ใช่ ชาร์จจุ
จั่วไปเดียว
ไฟนอลเฟสแต่สองเกต อิมแพคทรานส์ฟอร์ม
ใช่ครับในมือกี่ใบครับ
มือสี่ เดี๋ยวไตสี่ชาร์จในมือแตกโอเค
อืม
จ่ายหนึ่งเกต
โซบัสหนึ่งเตะตัวนี้
อืม
ใต้กล่อง
อืม
ข้อเกรดสามลงมาครับ ตัวนี้เกรดบวกสองในกอง
อืมอืม โอเค
กาเกียร์เรียดินเหลือเกิน
บายพีจีหนึ่งใบ ตัวเองขึ้นมือแล้วก็บายทิกเกอร์นักสัตว์หนึ่งใบ
ไม่ถึงหรอก โมไปงั้นแหละไอ้ที่โมเมื่อกี้คือไม่จะได้สักอย่าง
นี่นักสัตว์เหรอ
อ๋อใช่ครับ ก็
จ่ายหนึ่งเกต
อืม
โมเก้า โมเก้าครับ
มันก็แค่โมเก้า
ตกเลย
โอเคนะ
หนึ่งสองเป็นสี่คีย์ละ
อันนี้หนึ่งสองสามเพิ่มสองพันตามจำนวนนักสัตว์การเวลาบนสนาม
เพิ่มสามพัน
สองพันครับ
เป็นทั้งหมดเท่าไหร่
เพิ่มหกพันอันนี้สองหมื่นสี่
สองสี่
ยิงสามไหมพี่
แล้วก็โอเคแค่สองหมื่นสี่
ยิงสามหนึ่งไรสาม
สองหมื่นสี่
ครับ
แพ้ต่อ
สาร
ใช่ไง
เออ ง่ายอย่าตาย
อันนี้บอกว่าจ่าย
อันนี้กี่ไดนะ
แต่สองเกม
หนึ่งไลท์
อันนี้สามไดครับแล้วตีตีลูกอีกทีหนึ่งเพิ่มหมื่นเลย
สามได ครั้งที่สองก็จะ
หกสอง
สองไดครับที่เบรกสี่
และโมสิบ
ไอความนั้นมือใช่
ไม่อยากเล่นแล้ว
มือ
เหนื่อยใจ แล้วทำไมพี่ใส่แค่แปดใบแล้วมันติดตลอดเลยอ่ะกูบ้าเกินไปปะ
อืม จีการ์ดจีการ์ดนี่การ์ดสองหมื่นพอใช่ไหม
อะไรวะ
อ่าอันนี้สองหมื่นสี่
เด็กมันก็มีอยู่เท่านั้น
สองสี่ครับ
สองสี่สองหมื่น
เออ เออเออมันโอกาส
สองพอ
อันนี้สิบเอ็ด
แปดเก้า
อุ้ยกูทำได้ดังวาจาลั่นเด็กเขาเหลือยี่สิบเอ็ดยี่สิบเก้าใบนี่
เอ้ย
ไฟสองยิงไฟสอง
เอือ
เมื่อตอนตีนะ
อ๋ออย่างนี้เองอ๋อคืนมาก่อน
หมด
นี่กูทำได้ตามวาจาลั่นอะไรเหี้ย
เอาหมด
อ่ะตีมาเลยพี่
แต่ว่าตีนะมึง
สองหมื่นสี่กัดหมื่นห้าพอใช่ไหม
หกคิดมึงแน่ใจ
อ่า
ใช่ใช่ใช่
เลย
พอครับ
เออเออหมื่นห้าหมื่นห้าพอ
เอาหกกี้เลยเหรอ
อันนี้บาย
แต่รับเกียรติอะไรมันแต่รับเกียรติ
ใช่ บอ แล้วก็ห้ามยกเลิก
ไปเลยหกที่
สามหมื่นสามครับตีแวน
เย่เหลือหนึ่งยังรอดอยู่
สามหมื่นสามตีแวนกี่ได้นะ
จบเทิร์น
เฮ้ยยังรอดอยู่
สามได้ครับ
ทำได้ตามวาจาลั่นแล้ว
เป็นไงผมยังรอด
กองเขาเหลือ
สามหมื่นสาม
ไม่ดิเขาต้องเหลือน้อยกว่าดิสองสี่หก
สามได้
ครับ
ชิบหายแล้วจ่ายเลือดละทุกอันเลยอะ
แปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดยี่สิบยี่สิบเอ็ด
ไม่บัดดี้คอ
สามได้
ยี่สิบเอ็ด
บัดดี้คอติดก่อน
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด
อืม
ยี่สิบสอง มือมีหกใบใช่ไหม ใช่ไหมยี่สิบแปดกองเขาจะเหลือแค่ยี่สิบสองใบ
skill ชิรายุกิลบสองหมื่น
งั้น
ครับ
เหลือหมื่นสาม
ลบตามชีราบนสนามใช่ไหม
เออลบสองหมื่น แล้วก็
ถ้าเขายังจะเจ็บไร้คออยู่
นี้เหลือหมื่นสาม
ครับ
อ่ะกาดหมื่นขอสองได้
ครับ แวนหมดครับ
โอเค
อันนี้ฮิวหนึ่งใบนะครับ
อืม
แวนหมดนะครับ
อ่า
แวนหมดครับ
โอ้โห ได้ได้ได้อ๋อมันสองได้กับสองได้เหรอ
อ๋อ
สามกับสอง
ไม่มันสามกับสองครับ
สาม
อีกอีก
อ๋อ
สามขีดเดียวสามขีด
อีกได้ครับ
โอเค
แล้วก็อันนี้เมื่อบูเสร็จยัสโซจวนหนึ่ง
เก็บ
อืม
เอางั้นแสดงว่ามันไม่มี buddy call
ลบนี่แล้ว
เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อน
นะงั้นตายนะ ตายนะ
เก็บสามใบ
หนึ่ง
ผมลงบัดดี้เลยอีก
อ๋ออ๋อ
แล้วก็ไม่ได้ใช้สกิล
หนึ่ง หนึ่งสอง
กำลังนับถอยหลังตัวเองอยู่ใช่ไหม
สาม
ใช่เดี๋ยวดู
ตอนนี้กองหายไปอีกสี่ใบเหลือสิบแปดใบแล้วนะ
สแตนบวกหมื่นบวกได้
สามหมื่นหกแล้วก็ได้สองทิก
โอเคโอเคได้
โอน
อ่าอ่าอ่า
อ่ะอ่ะอ่ะ
ครับ
อ่าเช็คมาเช็คมา
สาม
คี
ที่แวน
เออเออเออได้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 
คิวได้นะครับคิวแรกได้
ได้
นะ
ครับ
อ๋อห้าแดมขอโทษครับ
ครับ เออห้าแล้วห้าแล้ว ครับ
สาม
เกียร์เป็นฝ่ายชนะไปนะครับ
ดับเบิล
ครับ
ได้